สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการ FGTV รายการ Fullygamer กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำ tutorial อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็คราวนี้จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ Steam เอาไว้สำหรับลงเกมอื่นนะฮะเผื่อใครบางคนอาจจะประสบปัญหาเช่นแบบดิสพื้นที่ในไดซีมันเต็มอะเอาไงดีอะก็อาจจะเป็นหลายสาเหตุก็เพราะว่าคุณไปติดตั้งเกมเยอะเกินนะฮะ ก็ควรสร้างโฟลเดอร์สำรองไว้นะ ขั้นแรกนะทำตามผมเลย ให้คุณไปที่ My Computer อีกครั้งหนึ่งให้คุณไปไดรฟ์ว่างๆอะไรก็ได้นะไดรฟ์ให้คุณคลิกขวาตรงนี้นะพื้นที่ว่างๆเนี่ยแล้วกดnew new new นะฮะ กดไปที่โฟลเดอร์ มันก็จะมีชื่อ new folder ขึ้นมาใช่ไหมล่ะ แล้วก็แก้ชื่อแม่งเลยเป็นชื่ออะไรสักอย่างอะเป็นชื่ออะไรก็ได้เอาชื่อนี้เลย อย่างนั้นให้คุณไปติดตั้งเกมอะไรเลยก็ได้ตามที่คุณสบายใจเช่น Set Low IV เนี่ย ก็เนี่ย จากนั้นมันก็จะมีพื้นที่ว่างๆใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ไม่ได้ดิวะ พลาดอีกแล้ว ให้คุณไปที่การตั้งค่าใช้ได้ ค้างอีกแล้ว ไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ไปที่คลังเนื้อหานะ ตรงนี้กดที่โฟลเดอร์คลัง Steam กดเลยนะพูดดัง โอเควันนี้กดเพิ่มโฟลเดอร์คลังนะฮะ ตอนแรกมันจะเป็นไดซีนั่นแหละ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นไดดีหรือไดที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ หลังจากนั้นให้เราไปกดที่ Steam กูนะจากนั้นมันก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในนี้นะครับผม จากนั้นกดปิดกดตกลง เวลาเราติดตั้งเกมไอ้นี่มันก็จะมาโผล่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถลงเกมได้ตามที่เราสบายใจเลยนะฮะ มันก็จะได้ไม่ต้องไปหนักไดซีนะฮะ เครื่องมันจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะ โอเค แต่มีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งก็คือโฟลเดอร์ที่สร้างขึ้นมาต้องเป็นโฟลเดอร์ว่างจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าในนั้นแม่งเก็บหนังโป๊หนัง AV ไว้นะฮะ ไม่ได้นะ ต้องเป็นโฟลเดอร์ว่างๆนะฮะ เท่านั้น และห้ามไปสร้างตรงเดสก์ท็อปเด็ดขาดนะฮะผม เพราะว่าเดสก์ท็อปมันก็เหมือนกับไดซีนะฮะผม มันเป็นพื้นที่ว่างๆนั่นแหละ โอเค ก็จบสำหรับ tutorial ครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ